น้องๆดูนี่ดูนี่เรามีอะไรมาให้ดูด้วยครับ
โอ้โห
อันนี้กล่องอะไรครับเนี่ย
กล่องขนม
เรียกว่ากล่องอะไรครับ
ขนม
กล่องขนมอะไรล่ะครับไม่ใช่
กล่องคุกกี้ครับ
เป็นกล่องอาหารครับ อาหารว่างครับว่างเปล่าเลยเห็นไหมครับ เราเรียกว่าอะไรถ้าเราจะส่งกล่องนี้เราเรียกว่าส่งอะไร พัสดุ
พัสดุ
ครับ
คำว่าพัสสะกดด้วยสอเสือ หรือสะกดด้วยสอศาลา
สอเสือหรือสอสาราครับในคำว่าพัสดุ15 วินาทีจับเวลา เอาละครับสอเสือหรือสอสาราสอเสือหรือสอสารา
ง่าย เฮ้ย
เอาละครับ
5 4 3 2 1
เอาแล้วต้องตอบแล้วครับจะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับสอเสือ
ครับ
ข้อหนึ่งสอเสือ มั่นใจไหมครับเนี่ย
มั่นใจค่ะ
ดูท่าทางเหมือนไม่ค่อยมั่นใจนะครับทำไมถึงตอบข้อหนึ่งอะทำไม
มั่นใจแบบไม่มั่นใจ
ใช่ครับ
ถึงเลือกสอเสือ
เพราะว่าผมเดินผ่านที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นเขามีห้องพัสดุผมผ่านตามมาบ้างอะ
อ๋อเคยเห็นคำว่าห้องพัสดุนะครับหวังว่าที่นั่นจะไม่เขียนผิดนะครับ
ไม่เขียนผิดแน่นอนครับ
ไม่ผิดแน่นอนมั่นใจมากนะ
ก็
ถ้ามั่นใจแบบนี้นะครับมาฟังคำเฉลยจากน้องเจมส์ครับน้องเจมส์ครับพัสดุสอเสือเนี่ยนะครับ เด็ดหรือไม่เด็ดครับ เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับเด็ดนะครับ
นี่
นี่เลยนะครับ
น้องๆสงสัยกันไหมครับว่า พัสดุทำไมใช้สอเสือคำว่าพัสดุมาจากคำภาษาสันสกฤตว่า วัสตุในภาษาไทยใช้สอเสือตามรูปคำเดิมในภาษาสันสกฤตครับเห็นไหมครับว่าภาษาไทยของเรามีที่มาจากหลากหลายจริงๆนะครับเมื่อเรารู้และเข้าใจก็จะใช้ได้อย่างถูกต้องไม่ลืมเลยละครับ